สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับมาพบกันยามเย็นนะครับ กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ วันนี้นะครับ พาท่านผู้ชมนะครับมา ชมผลงานของเราเหมือนเดิมนะครับ ยามเย็นๆบรรยากาศก็นะครับ ฟ้ามืดมาเลยทีเดียวนะครับ ไม่ทราบว่านะครับ ตอนนี้นะครับ ที่ไหนฝนกำลังตกบ้างนะครับ ก็มาดูการเก็บงานของเรานะครับวันนี้นะครับวันแรกนะครับทำการเก็บงาน นะครับกับ การ ตกแต่งหลังคันนะครับรีดสโลปนะครับ สำหรับบ่อจุดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มาดูตรงที่จุดหลุมขนมครกหรือว่า เป็นจุดธนาคารน้ำนะครับน้ำก็เริ่มจะ ออกมาเป็นสีเขียวแล้วนะครับตอนนี้นะครับเมื่อคืนนี้ฝนก็ได้ตกลงมา หนักพอสมควรนะครับ นี่นะครับก็ เป็นบ่อเก็บกักน้ำสำหรับ ตรงนี้นะครับก็จะ มีการขุดคดโค้งนะครับตามสไตล์ของเรานะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ นะครับหน้าแคบยาวนะครับหน้าแคบอยู่ที่ประมาณ 50-60 เมตรนะครับความยาวก็อยู่ที่ประมาณ400 กว่าเมตรนะครับ ไปทางทิศตะวันออกด้านโน้นนะครับก็แบ่งส่วนเป็น3ส่วนเหมือนเดิมนะครับเป็นมีโคกมีหนองมีนา นะครับพาท่านผู้ชมได้มาชมนะครับ การขุดของเราในวันนี้นะครับ ยามเย็น นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจอมปลวก น่าจะ หลายร้อยปีทีเดียวนะครับจอมปลวกตรงนี้นะครับ ซึ่งหาดูได้ยากนะครับจอมปลวกที่ เป็นเขาเรียกว่า <laughs> มรดก เป็นมรดกโลก <laughs> หาดูได้ยากนะครับ เพราะว่าสิ่งที่จอมปลวกจะทำขึ้นมานั้นนะครับ ตรงนั้นนะครับต้องมีความชุ่มชื้นนะครับ เป็น ใต้ดินนะครับที่มีน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับถึงจะมีจอมปลวกทำขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ จอมปลวกนะครับปลวกนะครับเป็น ธรรมชาติซึ่งรู้ว่า ตรงไหน ที่เขาควรจะอยู่นะครับไม่ใช่เขาจะอยู่ ได้ทั่วไปนะครับ เป็น สังเกตดูนะครับจากคนโบราณนะครับว่า เวลาจะขุดบ่อนะครับก็จะขุดใกล้จอมปลวกนะครับนี้พูด ถึง สมัยโบราณแต่ก่อนนะครับข้างจอมปลวกนะครับจะมีน้ำนะครับที่ดีนะครับน้ำ ที่ออกมาดีนะครับก็บางทีนะครับการที่ เราเคยขุดจากแมคโครนะครับเวลาขุดไปข้างล่างใต้จอมปลวกนี้ จะมีความชื้นนะครับความชื้นที่ทำให้ มีน้ำชื้นนะครับ ซึ่งนะครับผมว่า เป็นความเชื่อของ โบราณสมัยก่อนนะครับอาจจะ เอาจากธรรมชาตินะครับเรียนรู้จากธรรมชาติโดย การ ซึ่งเป็น ธรรมชาตินั่นเองนะครับ ทางนี้ก็ได้เก็บงานนะครับดูการเก็บงานของเรานะครับ ภาพ มุมต่ำนะครับไม่จะให้ดูชัดๆเลยนะครับว่าการเก็บงานของเรานั้นนะครับ จะเป็นการรีดการ slope ยังไงให้มัน ดินมันแน่นนะครับลดการ เซาะพังจาก น้ำฝนนะครับ นี่นะครับก็ใช้ปุ้งกีนะครับ ใช้รีดหลัง นะครับก็ซึ่งนะครับ รีดหลังคันนะครับช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับเวลาฝนตกลงมาก็จะทำให้ ลดการเซาะน้อยลงนั่นเองนะครับ นี่นะครับดูการรีดการ slope นะครับ พาท่านผู้ชมนะครับได้มาชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการที่จะ ขุดนะครับการขุด ของท่านเองนะครับก็ มาดูมาชมกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะ เป็นฝั่งคลองที่ ท่านเจ้าของได้ขุด ได้1 ปีแล้วนะครับก็มีการปลูกกล้วยจนได้ผลผลิตแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็มีการปลูกผสมผสาน ไปด้วยนะครับแล้วก็ให้ทางทีมงานของเรานะครับได้มาขยับขยายนะครับ ออกแบบนะครับเพราะว่าซึ่ง ตอนแรกนั้นนะครับยังไม่มี บ่อหลักนะครับยังไม่มีบ่อหลักมีแค่คลองกันล้อมนะครับข้างเดียว แต่ตอนนี้นะครับทาง ท่านเจ้าของก็ได้ ขยับขยายนะครับ ได้มอบหมายให้ทางทีมงานของเรานะครับมาออกแบบนะครับขุดบ่อเก็บกักน้ำนะครับเพื่อใช้ประโยชน์ นะครับให้ได้สูงสุดนะครับ นี่นะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับพาท่านผู้ชม สวยงามมากนะครับจอมปลวกนี้ผมชอบมากนะครับ <laughs> ชอบเป็นการส่วนตัว นี่ก็จะเป็นต้นตะโกนะครับต้นตะโกป่านะครับซึ่ง นะครับที่เขาเอาไปปลูกเป็นไม้ประดับกันนะครับ ต้นนี้น่าจะ หลายบาทเลยทีเดียวนะครับถ้ามีการ ล้อมไปนะครับเพราะว่าเป็นต้นที่ กิ่งที่สวยงามนะครับเขาเรียกว่าเป็น ไม้ กิ่งเขาเรียกอะไรนะที่ <laughs> ผมก็ลืมไปแล้วนะครับ ก็ ไม่ค่อยจะถนัดเรื่องต้นไม้เท่าไหร่แต่ก็ชอบนะครับ นี่นะครับ บ่อจุด แต่ละบ่อนะครับต้องมีหลุมขนมครกนะครับอยู่ใน บ่อนะครับเพราะว่าจะทำจุด เขาเรียกว่าชาร์จน้ำลงไปใต้ดินนั่นเองนะครับ ช่วยให้ พื้นที่นะครับ มีความชื้นนะครับกระจายความชื้นทั่วพื้นที่นั่นเองนะครับ เพราะว่าหนึ่งบ่อนะครับต้องมี จุดที่ลึกที่สุดนะครับ เพื่อที่จะ ให้น้ำนะครับ ลงไป เก็บไว้ในใต้ดินนั่นเองนะครับหรือเรียกอีกอย่างว่าเป็นธนาคารน้ำนะครับ นี่นะครับ กำลังเก็บงานแล้วนะครับเก็บรีด slope นะครับมาดูการรีดการ ปัดนะครับก็จะ เรียบนะครับ ลดการเขาเรียกว่าลดการกระแทกของน้ำฝนนะครับทำให้ ดินไม่ ไหลไม่พังนะครับ ไม่เซาะนะครับ ได้มาชมอีกครั้งกับบรรยากาศยามเย็นนะครับ ก็จะให้ชมอัปเดต ความคืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับ กับ ผลงานของเรานะครับ ทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับทีมงานสระแสรขเมสรินนะครับ เป็นคนสุรินทร์เหลานะครับ <laughs> อยู่สุรินทร์ พี่หนุ่มสุรินทร์ หลงรักอยู่พินบ้านดอน ใช่พี่จะมาหลอกหลอนสาวบ้านดอนสุราษฎร์ธานี น้องสวยจังหู ชมตรูน่ารักวจี บองสลายเนียงนั้นเท่าชีวีตัวพี่นี้พูดออกจากใจ โตโรยเนียงไสร สาวใต้ไปใหม่ยุพิน อยากพาเจ้าไปสุรินทร์ไปถึงถิ่น บ้านพี่สักครา โตจีตำไรซอ สาวเอ้ยเจ้ารอรักษา แล้วค่อยไปเที่ยวโนรา ค่อยกลับมาสุราษฎร์ธานี ครับ <laughs> คนเขมรนะครับเสราะแสรเขมรเสรนนะครับ <laughs> อย่า เครียดเด้อครับ อย่าถือสากันนะครับก็พามาชมผลงานนะครับผลงานของเรา นะครับได้ชมกันนะครับ การเก็บงานนะครับ กับผลงานของเรานะครับก็ ติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับ ได้ มีเวลานะครับ อัปเดตให้ท่านผู้ชมนะครับ ก็คงไม่ว่ากันนะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบนะครับก็ ไม่ว่ากันนะครับสำหรับคนที่ชอบก็ชมต่อไปนะครับ <laughs> ความชอบไม่ชอบนะครับก็บังคับกันไม่ได้เนาะ นะครับ ไป กลับด้านนู้นนะครับเพราะว่าทางนู้นนะครับแมคโครกำลังทำงานอยู่ นะครับ สำหรับ นะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ ต่างคนก็ต่างเครียดนะครับซีเรียสนะครับในเรื่องโรคระบาดอะไรต่างๆนะครับ ก็ จะ ไปไหนมาไหนก็ ต้อง ระวังนะครับป้องกันตัวเองนะครับเซฟตัวเอง นะครับ ก็จะ นี้หน่อยนะครับ ก็จะระแวงนะครับ ไม่ไปไหนมาไหนก็ลำบากนะครับ ถ้าอยู่อย่างนี้นะครับ ก็จะสบายหน่อยนะครับ อ๋อผมจำได้แล้วนะครับว่า กิ่งเขาเรียกกิ่งเป็นกิ่งลีลานะครับต้นลีลานะครับต้นจะ คดโค้งนะครับยึกยัก ดูนะครับ ลูกก็ดกนะครับกินได้นะครับเพราะว่าตำกินได้ บ้านนอกเรานะครับ เดี๋ยวผมจะลองกัดดู ก็จะออกฝาดๆครับ ฝาด หวานหวานฝาดฝาด ให้ชมรถขุดนะครับ การทำงานของเรา ช่วงนี้นะครับลมกำลังแรงนะครับ น่าจะพัด ฝนมาตก ไปชมด้านโน้นบ้างนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็ยังไม่รีดนะครับ เก็บงานยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมารีดอีกรอบหนึ่งนะครับ เพียงแต่นะครับเราทำการขุด เกา เข้าไว้นะครับ แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนน่าจะ โอเคแล้วนะครับแต่ว่า เนื่องจากว่าเรา ต้องปรับปรุงนะครับพัฒนา ฝีมือแล้วก็นะครับการขุด นะครับทำให้ที่ผ่านมานะครับ ก็จะ ฝนตกลงมาแล้วนะครับดินนะครับ ชะล้างนะครับหรือว่าไหลลงนะครับเราก็เลย มาปรับปรุงการขุดด้วยการรีดสโลปนะครับ รีดให้แน่นนะครับเพื่อลดการ ไหลลงของดินนะครับการกระแทกการ ของน้ำฝนนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ก็ได้เอาประสบการณ์นะครับจากการทำแรกๆนะครับเราก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นะครับ พอตอนหลังๆมานะครับก็จะ เข้าใจและเรียนรู้นะครับว่า เมื่อเจอฝนลงมาแล้วมันดินมันจะ เป็นยังไงนะครับเราก็เลยเอา จากจุดตรงนั้นนะครับมาปรับปรุงและพัฒนานะครับ ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับ จุดหลุมขนมครกนะครับบ่อนี้ก็ กว้างใหญ่มากนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ร่องคันล้อมนะครับ ร่องคันล้อมก็จะความกว้างก็อยู่ที่5 ถึง 5 เมตรนะครับ ความลึกก็3 เมตรนะครับนี่ตลอดแนวนะครับยังไม่ ได้แต่งนะครับยังไม่ได้แต่งเก็บงานนะครับ ไม่ได้แต่งเก็บงาน สโลปนะครับก็พาท่านผู้ชมนะครับได้มาชมก่อน เดี๋ยวก็จะมี การอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งนะครับหลังจากที่ ขุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ น้ำนี่ หายห่วงเลยนะครับ เต็มหมดแล้วนะครับขุดเสร็จนะครับ น้ำก็เต็มมาพอดีนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นนานะครับ ด้านข้างนะครับก็จะ วิ่งรถนะครับรอบได้นะครับ แต่ละพื้นที่การขุดก็จะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่า พื้นที่แต่ละพื้นที่บางพื้นที่ก็จะเป็น พื้นที่หน้าแคบยาวนะครับ บางพื้นที่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมบางพื้นที่ นะครับก็จะเป็นสามเหลี่ยมแล้วแต่นะครับก็จะไม่เหมือนกันแต่ละพื้นที่นะครับการออกแบบก็จะไม่เหมือนกัน นะครับอยู่ที่ว่า พื้นที่ นะครับแต่ละ บ้านแต่ละอำเภอนะครับ <laughs> ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับได้มาชมหลายๆรูปแบบนะครับ เพื่อจะได้เอาไปปรับประยุกต์นะครับ ถามว่า ทำแบบนี้นะครับ เมื่อไรจะได้ทุนเมื่อไรจะได้กำไรนะครับ <laughs> ก็นะครับ อันนี้ก็ต้องศึกษานะครับ ต้องศึกษา ว่าเงิน ทำได้เฉพาะคนรวยนะครับ จริงหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ความคิดนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เก็บเหมือนกันนะครับ ก็จะไล่เก็บมาเรื่อยๆนะครับอีก น่าจะ 2-3 วันนะครับน่าจะเรียบร้อยนะครับก็ นะครับพบกันที่ อำเภอปราสาทนะครับ ต่อบ้านตานีนะครับอำเภอปราสาท นะครับดูน้ำนะครับ เพิ่มขึ้นทุกวันเลยนะครับน้ำ เป็นอะไรที่ <laughs> สวยงามมากนะครับ ก็ โอเคนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับแล้วก็ นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ออกความคิดเห็นนะครับ ช่วยกันนะครับออกความคิดเห็นมาได้นะครับก็จะ เป็นการดีนะครับที่ได้แสดงความคิดเห็นนะครับเราก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ขอขอบคุณสวัสดีครับ